อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งท่านนบีมาส่งศาสนาอิสลามมาเพื่อเป็นความเมตตากับชาวโลกทั้งผอง ไม่ใช่มีต่อมนุษย์กับมนุษย์เท่านั้น มุสลิมจะต้องมีความเมตตาสิ่งแวดล้อมต่อต้นหมากรากไม้ขุนเขาลำธารมุสลิมจะต้องมีความเมตตาต่อสัตว์ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ที่ท่านเลี้ยงหรือสัตว์ที่ท่านไม่เลี้ยงก็ตามจนกระทั่งว่าท่านพี่น้องเคยทราบนะครับว่าชายคนหนึ่งเนี่ยเขาได้เข้าสวรรค์อันเนื่องมาจากว่าเขาได้ช่วยเหลือสุนัขที่มันกำลังกระหายน้ำเป็นเหตุทำให้เขาได้เข้าสวรรค์หญิงคนหนึ่งต้องตกนรกอันเนื่องมาจากว่าเขาได้ทรมานแมวจนกระทั่งว่าแมวตัวนั้นเสียชีวิตอย่างนี้เป็นต้นนะครับอิสลามไม่ได้มองเพียงว่าเราช่วยเหลือคนอย่างเดียวถ้าหากว่าสัตว์มันเดือดร้อนเราก็ต้องช่วยเหลือสัตว์ตอนนี้สัตว์มันน้ำท่วมด้วยนะครับมันก็ต้องช่วยเหลือดูแลกันไปและการที่ท่านพี่น้องได้ช่วยเหลือในวันนี้เนี่ยนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงตอบแทนในวันกิยามะห์เนี่ยท่านพี่น้องมีเรื่องทุกข์แน่นอนทุกข์ของคนในวันกิยามะห์เนี่ยมีอยู่เรื่องเดียวทุกข์ว่าจะได้เข้าสวรรค์หรือจะต้องตกนรกแต่นี่ตราบใดที่เราช่วยเนี่ยกุรบะตันเนี่ยแปลว่าช่วยแบ่งภาระหนึ่งอัลลอฮ์ก็จะปลดเปลื้องความลำบากในวันกิยามะห์ไปหนึ่งเรื่องแล้วท่านพี่น้องลองคิดดูว่าถ้าเราช่วย3เรื่อง4เรื่อง5เรื่อง100เรื่องความทุกข์เราหรือความไม่ดีของเราเนี่ยมันก็จะถูกปลดเปลื้องไปจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหมือนดังที่ได้ให้โอกาสได้ให้ลมหายใจศาสนาที่พูดว่าให้ลมหายใจคนที่มันกำลังจะจมเนี่ยอีกเฮือกเดียวเราไปช่วยให้เขาได้เฮือกขึ้นมาได้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะทรงช่วยเหลือเราในวันกิยามะห์นี่คือศาสนาอิสลามที่บอกเราะห์มะตันลิลอาลามีนเป็นความเมตตาแก่ชาวโลกทั้งผอง